สวัสดีครับ ตอนนี้หนุ่มเมืองหินซีรีส์ไทบ้านนะครับ มาฉายหนังแก้บนให้ทางเจ้าภาพนะครับ ทางกุดน้ำใสนะครับ ตอนนี้มา บ่ได้มาผู้เดียวครับ มาสองคน ปู๊ด ลูกพี่ใหญ่นะครับ จารย์ดอนภาพยนตร์นะครับ จารย์ดอนภาพยนตร์ ตอนนี้มาที่สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะครับ วัดบ้านกุดน้ำใสนะครับ นี่คือโบสถ์ โบสถ์งามนะครับ โบสถ์เฮ็ดหลายปีแล้ว แต่ทางปู๊นนะครับ ทางปู๊นเป็นศาลา นี่สิฉลองสงกรานต์นะครับ สำหรับผู้ที่แฟนๆ หนุ่มเมืองหินซีรีส์ไทบ้าน หรือว่าผู้มีจิตศรัทธาที่ต้องการจะมามีร่วมทำบุญนะครับ กับการฉลองศาลา กับฉลองหอระฆังนะครับ หอระฆังนี่ หอระฆังตรงนู้นนะครับ ที่ผมเคยถ่าย แต่นี่ผม มื้อนี้มีสองจอนะครับ ผมมาช้านะครับ มาช้าหม่องที่เคยอยู่ เคยพำนับอยู่ใต้ฮ่มโพธิ์นี่ เพิ่นไปตั้งจอก่อนนะครับ ทางจิตไพบูลย์นะครับ ตอนนี้คือหนุ่มเมืองหินศิลา หนุ่มเมืองหินซีรีส์ไทบ้าน เดชาภาพยนตร์นะครับ ตอนนี้เบิ่งครับ เบิ่งข้างรถ ข้างรถอาจจะเป็นตัวหนังสือกลับนะครับ เพราะว่าผมถ่ายด้านนี้ เดชาภาพยนตร์นะครับ อันนี้ก็คือ โอ้ จอหนึ่งครับ ขึ้นโครง ขึ้นโครงเรียบร้อยแล้ว แต่ของผมกำลังขันน็อตอยู่ครับ เพราะว่าซ่อมรถนะครับ มื้อเช้า ซ่อมรถแบบใดเจ้ รถมันบ่แล่นครับ คลัตช์มันมีปัญหา เลยซ่อม นึกว่าสิมาบ่ได้นะครับ เฮ็ดแล้วมาเลยครับ เป็นยังบุญยังคุณอยู่ มาฮอด แล้วก็รู้สึกว่าแล่นดี แล่นโอเคนะครับ เบิดไป 900 กว่าบาท เฮ็ดเองเลยนะครับ แต่การซ่อมคลัตช์ซ่อมหยังนี่ เปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนหยังนี่ ผมบ่ได้ถ่ายทำนะครับ ตัวนี้คือหิวน้ำ บ่รู้ว่าเจ้าภาพสิผู้ใดนะครับ <laughs> เจ้าภาพบ่ทันมานะครับ ตอนนี้หิวน้ำ กินน้ำก่อนนะครับ น้ำกินบ่มี สิอมน้ำแข็งนี่ไปก่อน ครับ น่าจะเป็นเจ้าภาพครับ ขี่รถมา ครับ สวัสดีครับ ตรงนี้ก่อนครับ